ดู มะละกอ ดกมากเลย สีสวยด้วย ผิวสีเขาสวยดี ผิวเรียบๆไม่มีรอย เห็นไหมคะ มะละกอนี่เวลาไปตลาดนะ เราจะเอาของยายไปด้วย ขายดีเหมือนกันนะ นะ คนชอบซื้อลูกเขาไปตำส้มตอน ตอนที่ร้านเขาปิด หมายถึงว่ากินใครอยากกินตอนเย็นอย่างเงี้ย เขาก็ซื้อลูกละสิบบาท สิบบาท สิบบาท ขายดีจังเลย เอาไปทุกวันหมดทุกวัน น่าปลูก มะละกอ ยิ่งลูกสุกก็ คนก็ซื้อดี นี่วันนี้จะมาเก็บไอ้นี่ จะมาตักไอ้ทำนึ่งปลา อุ้ยมุมนี้เริ่มจะรกอีกแล้ว อุ้ยดูยอดมะละ ยอดมะละก็ ไอ ขายดีนะทุกคนนี่ ตัดยอดอย่างเงี้ย เด็ดยอดไปเลย ไอ้กำละสิบบาทสิบบาท โอ้ยดูลูกเขา ลูกลูกนี้น่าจะโตแล้วนี่ ลูกนี้มองไม่เห็น โตแล้ว เนี่ยทำเป็นกำไปด้วย แต่วันนี้ไม่ได้ไปแล้ว สินค้าหมด หมดแล้ว ผักหมดแล้วรอลงลงอีกอีกทีหนึ่ง น่าจะเป็นเดือนอะถึงจะได้ไปขายอีก ยอดมะระนี่ พูดถึงว่าใครที่ไป ปลูกผักแล้วก็ ไม่พอไอ ไม่ใช่ไม่พอ <laughs> เหลือกิน เหลือกินก็ไปขาย สิบบาททุกอย่างมีกำกำไหมเนี่ยกำมะ ละมะละไม่ต้องขายลูกก็ได้ ลูกมันเยอะไง เนี่ย เด็ดยอดเด็ดยอดกำละสิบบาท คนก็ซื้อดีจัง ไปทุกวันกับพี่ทิพย์ สี่ห้าวันไปห้าวัน ผักก็หมด เก็บมาละ มะละขี้นก ลูกสวย พูดถึงว่ายอดนะเอาไปขายได้ ยอด ไอ้มะละยอดอะไรนะยอดฟักทอง เออ ยอดฟักทองเมื่อวานเอาไปหมดเลย อุ้ยยอดผักปังนี่ก็ได้นะ แต่ผักปังเราไม่มีไม่เยอะ เนี่ย วันนี้จะเอาไปนึ่งปลา โอ้ยไม่ได้เอาอะไรมาตัด มันก็เหนียวอยู่นะ โอ้ยตายแล้ว เราต้องเอากรรไกร ยอดผักปังอวบๆจ้ะ เลื้อยไปโน่นละอุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ตัวอะไร โอ้ยบุ้ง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 เอาออกก่อน ตัวลายพอยเชียว ยอดผักปัง ยอดใหญ่ ผักปังสีม่วง ผักปังนี่ ตัดยอดปักชำได้เนี่ยผักปัง ไปเจอที่หน้าร้านเกษตร ไป หน้าหน้าร้านเกษตรที่ตรงไปเอาเมล็ดพันธุ์ ก็เลยขอเขามาสองยอดเนี่ยมาปักก็เลยได้เนี่ย ถามเขาว่าพันธุ์อะไรก็ยอดใหญ่มากเลย เขาบอกว่าของสอนแดงเราก็ไม่เคยปลูกผักปังสักทีนะ ก็เลยขอยอดเนี่ย ยอดอวบมากเลย โอ้ใหญ่ย่านาง ใบย่านางก็งามมากเลย วันนี้จะมาเก็บไอ้นี่ จะมาเก็บยอดผักหวาน ผักหวานบ้านเนี่ย ก็ปักชำง่ายเหมือนกัน เก็บผักหวานบ้านไปนึ่งใส่ปลา ให้ปลาสุกแล้วค่อยเอาผัก ถ้าเอาลงพร้อมกับปลาเลยเขาจะเปื่อยมากเกินไป ทุกคน <coughs> นี่ก็ปักยอดง่ายมากเลยนี่ลำแบบนี้เนี่ยไปปักยอด ขยายง่ายด้วย อู้นี่ถ้าเอาไปขายก็ได้ขายนะเมื่อวาน ชอบชีวิตแม่ค้าตลาดนัดซะละ เอาผักไปขายนี่ก็สนุกดี ถ้าเราไม่มีร้านขายอะไรสักอย่างนะ เราจะไปทุกวันเลย จะปลูกผักแล้วก็ ปลูกผักแล้วก็ไปขายตอนเย็น ใช้เวลาแป๊บเดียวเอง ผักหมดได้ตังค์แล้ว วันละพัน ถ้าไม่พันก็เจ็ดแปดร้อยอุ้ย ชอบจัง หาง่ายมากเลย ถ้ารักการปลูก ต้อง ถ้าสูงแล้วก็ต้องไอเอามีดมาฟันเขาลง ตัดเขาลง เพราะว่ามัน สูงแล้วสูงเร็วมากนะ ยอดอวบๆนี่แบบเนี้ยเอาไปนี่นี่นี่โอ้ย แบบนี้ เอาไปปักชำนี่ สบายเลยนี่ ได้อะไรมั่งเนี่ย น้ำเม็กซิโกอยู่ข้างในนู้น เข้าไปเอาได้ไหมเนี่ย ยอดเดี๋ยววันหลัง เอายอดมารุมก่อนยอดมารุม อ๋อพี่ต้อมฝากเล็ดมะรุมเนื้อมายังไม่ได้กล้าเลย แต่ peanut butter น่ะ peanut butter ติดดีจังเลยต้นงามเดี๋ยวเอาไว้โชว์ นึ่งปลา ปลานู่น ดอกกระเจียวด้วย อันนี้ดอกกระเจียวป่า บอน เดี๋ยวจะพามาดูไอ้ มะละกอ ต้นหนึ่ง two in one เลยเห็นไหม นี่ขึ้นมาตรงนี้เราก็หัก หักแล้วก็ได้สองต้นเห็นไหม อันนี้ต้นนี้เหมือนกัน นี่เห็นไหม ขึ้นมาแค่นี้ก็หักได้สองต้นเลยทุกคน โอ้ยมะละกอพันธุ์อะไรดิกินแล้วก็หวานเมล็ดแล้วก็ขึ้นมาแบบนี้แหละ อันนี้ก็กำลัง เป็นดอก โอ้ต้นมะละกอเราเยอะเลยข้างล่าง ไปแล้ววันนี้ ได้ผักอ่ะ ได้ผักแล้วก็จะเอาไป ทำกับข้าววันนี้ไปก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ